โรคเอดส์ ปัจจุบันประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตอยู่อีกจำนวนมากจาก HIV คาดว่าจะมีผู้ป่วย 9,100 คนที่เพิ่มขึ้น และยังจะมีผู้ป่วยสะสมเสียชีวิตอีกประมาณ 12,000 คน เราจะพาทุกคนมารู้จักกับโรคเอดส์และวิธีการป้องกัน รวมถึงการรักษา เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนป้องกันตนเองให้ห่างจากโรคร้าย คุณเคยสงสัยกันไหม HIV และเอดส์ต่างกันยังไง HIV เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องในมนุษย์ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง เอดส์เป็นระยะสุดท้ายของการติดเชื้อ HIV เมื่อระบบภูมิคุ้มกันถูกทำลายอย่างมาก จนไม่สามารถต่อสู้กับการติดเชื้อและโรคอื่นๆได้ สาเหตุของการติดเชื้อ HIV สามารถติดต่อได้ผ่านทาง 1. เพศสัมพันธ์ การมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด ทวารหนัก หรือทางปาก โดยไม่มีการป้องกัน 2. ทางเลือด การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หรือการถ่ายเลือดที่มีเชื้อ 3. จากแม่สู่ลูก ในระหว่างการตั้งครรภ์ การคลอด หรือการให้นมบุตร แนวทางการป้องกันการแพร่เชื้อ HIV มีดังนี้ 1. การใช้ถุงยางอนามัย เป็นวิธีป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูง 2. การใช้เข็มฉีดยาที่สะอาด หลีกเลี่ยงการใช้เข็มร่วมกัน 3. การใช้ยาเพป เป็นยาต้านไวรัสที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อ HIV สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูง 4. การให้ยาต้านไวรัสแก่หญิงตั้งครรภ์ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อไปยังทารก อาการของคนที่ติดเชื้อ HIV ในระยะเฉียบพลัน 2-4 สัปดาห์หลังการติดเชื้อ อาจมีไข้ เจ็บคอ ผื่น ต่อมน้ำเหลืองบวม อาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ ในระยะสงบ ระยะที่เชื้อยังคงอยู่ในร่างกาย แต่ไม่แสดงอาการชัดเจน ระยะนี้อาจยาวนานหลายปี ในระยะเอดส์ เมื่อระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงอย่างมาก อาจมีการติดเชื้อฉวยโอกาส เช่น วัณโรค โรคปอดบวม และมะเร็งบางชนิด ปัจจุบันการรักษา HIV จะมีการใช้ยาต้านไวรัส ประกอบด้วยยาหลายชนิดที่ช่วยยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัส และช่วยเพิ่มระดับเซลล์ CD4 ส่วนการจัดการโรคติดเชื้อฉวยโอกาส จะเป็นการให้ยาป้องกัน หรือรักษาโรคติดเชื้อต่างๆ ที่มักเกิดขึ้นในผู้ป่วยโรคเอดส์ จากปัญหาสุขภาพกาย สิ่งที่จะตามมาคือปัญหาทางด้านจิตใจ ซึ่งการดูแลและสนับสนุนผู้ติดเชื้อ HIV สามารถทำได้โดย การสนับสนุนทางจิตใจและสังคม ช่วยผู้ป่วยรับมือกับความเครียดและภาวะซึมเศร้าที่อาจจะเกิดขึ้น การให้คำปรึกษาและการศึกษาสุขภาพ เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าใจถึงโรคและการดูแลตนเอง เราจะสรุปได้ว่าโรคเอดส์และเชื้อไวรัส HIV ยังคงเป็นปัญหาสำคัญในด้านสาธารณสุขทั่วโลก แต่ด้วยการรักษาที่ก้าวหน้าทางการแพทย์ และการเข้าถึงผู้ติดเชื้อ ส่งผลกระทบในเชิงบวกทำให้ผู้ติดเชื้อสามารถมีชีวิตที่ยืนยาว และมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้